นาราเครปกระเทยเคลื่อนไหวส่งจดหมายจากเรือนจำให้เพจดังเรียกร้องขอความยุติธรรมหลังถูกขโมยเงิน อีกทั้งยังเผยชีวิตน่าสงสารปัจจุบันเพื่อนไม่มาเยี่ยมสักคน เรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่หลายๆคนคงคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี สำหรับนาราอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทยที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากเงียบหายไปนาน ซึ่งขณะนี้ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำด้วยคดีฉ้อโกงประชาชน โดยก่อนหน้านี้ เธอได้ทำการเล่าเรื่องราวชีวิตในเรือนจำสุดทรหด ผ่านบุคคลที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์ นาราร้องขอความยุติธรรมถูกเพื่อนขโมยเงิน ล่าสุดนาราได้ส่งจดหมายมายังเพจดังอย่างจ๊อกจ๊อกให้ช่วยเรียกร้องความยุติธรรม โดยในเพจดังกล่าวระบุว่านาราคิดถึงจ๊อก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 ก็คิดถึงนาราเพราะล่าสุด นาราส่งจดหมายจากเรือนจำถึงจ๊อกจ๊อกช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้นางหน่อย เพราะนางถูกเพื่อนขโมยเงินก็ไม่โอนให้ อยากได้ความยุติธรรม และปัจจุบันไม่มีเพื่อนคนไหนเลยมาหามาเยี่ยม ฉันน่าสงสารแค่ไหนอยากให้มีความยุติธรรมให้บ้าง นาราไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลย เลยอยากให้จ๊อกจ๊อกพูดแทนหน่อย ขอใช้ความดีที่เคยทำมา เพื่อให้ได้ความยุติธรรมบ้าง โพสต์แล้วนะคะ นาราแม่จะดุจะด่าจะว่าแต่หนูก็คิดถึงแม่ ไม่ให้รักได้อย่างไร ปัจจุบันนารายังถูกคุมขังเนื่องจากคดีฉ้อโกงที่มีเงินในบัญชีกว่า 300 ล้านบาทจากดราม่ากล่องสุ่ม มีผู้เสียหายหลักร้อยคนและเป็นคดีส่วนตัวของตัวเองส่วนคดี 112 ยกฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว